ถ้าเกิดว่ากรนแล้วเนี่ยก็ต้องไปดูอีกทีนึงว่ากรนแล้วมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับร่วมด้วยไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับร่วมด้วยแล้วเป็นเสียงกรนเฉยๆเนี่ยอาจจะแค่สร้างความรำคาญ
ครับ
อาจจะสร้างความรำคาญต่อคนที่นอนด้วยนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ถ้าเกิดว่ากรนแล้วมีปัญหาหยุดหายใจขณะหลับเยอะๆ
ฮะ ครับ
อันนี้มันอาจจะส่งผลให้ภาวะออกซิเจนเนี่ยในเลือดมันต่ำ
ฮะ
แล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนตามมาได้ขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรง ถ้าเกิดว่ามีความรุนแรงมากก็จะมีปัจจัยเสี่ยงของโรคอื่นๆด้วยอย่างเช่นกลางวันง่วงเหงาหานอนขับรถหลับใน
ครับ ครับผม อืม
อาจจะแบบว่าคิดไม่ออกสมาธิช้า
นอนไม่พอ
เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
อ่า
เบาหวานความดันหัวใจเต้นผิดจังหวะโรคหลอดเลือดหัวใจขาดเลือดโรคหลอดเลือดสมอง
ไปเยอะขนาดนั้นเลยครับ
ไปเยอะขนาดนั้นเลยค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนอาจจะคิดว่ากรนเนี่ยเป็นแค่ธรรมดา
ครับ
แต่ว่าคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจว่า กรนที่มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับร่วมด้วยแบบรุนแรงอาจจะส่งผลต่อภาวะนี้ได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้อยๆเป็นน้อยๆเลเวลน้อยๆไม่ได้หยุดหายใจขณะหลับอะไรมากอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลไปมันก็ไม่ได้อันตรายขนาดนั้น
อืม ฮะ ครับ
อันนี้จะบอกได้ว่าเป็นเยอะหรือน้อยเนี่ยก็อาจจะต้องมาอาศัยการตรวจการนอนหลับ
Sleep test นะ
อืม
ใช่ค่ะหรือว่าดูว่ามีอาการอย่างที่บอกหรือเปล่าหรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนหรือยังอย่างเช่น
ครับ อ่า
บางคนมาจัดเต็มในเบาหวานความดันโรคหัวใจแล้วมีกรนด้วยอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะดูว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกันไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าใช่เพราะว่าอย่างบางทีถ้าเกิด
อืม
ฮะ
ว่ามีปัญหาแบบนอนกรนหรืออะไรเงี้ยต้องระวังว่าขาดออกซิเจนตอนนอนเพราะถ้าเกิด
ใช่ค่ะ
ครับ
ขาดออกซิเจนตอนนอนอันเนี้ยที่จะเจอก็คือเจอความดันสูงในอายุน้อย
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าพอขาดออกซิเจนตอนนอนเนี่ยร่างกายก็หัวใจทำงานหนักขึ้น
ใช่ค่ะ
พอทำงานหนักขึ้นก็เกิดความดันสูงหัวใจโตได้ความดันสูงได้ตั้งแต่อายุน้อยๆครับอืม
อ่า ใช่ค่ะแบบที่อาจารย์แกบอกเลย
อ่า
ครับผมอ้าวคุณพง
อืม